สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านครับ ผมสุภัทร ปัทมโสภณครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ กลับมาพบกับทุกท่านอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้นะครับผมมีเหรียญเกจิอีกหนึ่งเกจินะครับ มาแนะนำครับ นั่นคือหลวงปู่บุญมาธรรมโชโต แห่งสำนักสงฆ์เขาแก้วทองครับ อยู่ที่กบินทร์บุรีนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ นะครับ ก็คือพยัคฆ์กบินทร์บุรีนั่นเองนะครับ เป็นเหรียญที่หลวงปู่บุญมาดำริสร้างนะครับ ออกมานะครับ เหรียญเป็นเหรียญรูปโล่นะครับ มีความสวยงามคมชัดมาก ผ่านพิธีปลุกเสกไปเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เวลา เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.นะครับ หลวงปู่บุญมาเมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยวนะครับ ให้ทุกท่านนะครับ ก็เหรียญนี้ใกล้จะออกแล้วนะครับ ผมจึงนำมาแนะนำเพื่อนๆทุกท่านนะครับ อยากให้ทุกท่านไม่พลาดเหรียญนี้นะครับ สวยงามมากครับ เนื้อเงินครับ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญลายพรางนะครับ เป็นเนื้อชนวน ถึงจะเป็นเนื้อชนวนแต่ว่ามีความสวยงามนะครับ ลงยาออกมาได้สวยงามมาก ตามมาด้วยเหรียญทองแดงนะครับ ชุบซาติน ลงยาอีกเหรียญหนึ่ง หากทุกท่านได้สังเกตดูเนี่ย หน้าหลวงพ่อเนี่ยจะมีความชัดเจนมากนะครับ ครับ อันนี้จะเป็นภาพพิธีปลุกเสกในวันนั้นนะครับ วันที่ สิบสาม พฤษภาคม หลวงพ่อปลุกเสกให้อย่างเข้มขลังแน่นอนครับ สำหรับรุ่นนี้ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่เป็นแฟนสายเหนียวนะครับ ไม่ควรพลาดจริงๆครับ เหรียญรุ่นนี้ ครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ เป็นคลิปสั้นๆครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ